สวัสดีทุกคนนะครับผม พวกผม ModernCat เกมแคสเตอร์ครับ ก็ <laughs> กลับมาเจ็บเจ็บบาทไปแล้วนะ หายหน้าหายตาไปนานเลยเกมนี้ ก็น่าจะอาจเป็น อี พี ที่เท่าไหร่แต่ว่าผมจำจำไม่ได้เหมือนกัน นั่นแหละสัก อี พี หนึ่งแหละเนาะ ก็จะไปเล่นหอคอยกันต่อทุกคน ผมลงไปแค่ part หนึ่งนะ part สองจะมาลงกันต่อเลย พอดีผมอู้ทุกคนต้องใจผมอู้นิดนึง ไม่ได้หรอกพอดีติด Illusion Connector ก็อย่าหาเล่นเกมอื่นเพิ่มนะผมบอกก่อน ไปลุยเลยทุกคน วิธีเล่นเหมือนเดิมคือจะไม่ข้าม cutscene นะ อันที่เราเล่นค้างไว้ทุกคน เราเล่นที่สองอันใช่ไหม อันที่สามเลย เป็นไหนถ้าเราซ่าที่ผมว่าโคตรเกลียดนะมือใหม่ก็น่าจะเกลียดแหละ
剣を持つ手に力が入らないわ。
なぜだ、魔力も使えない。
どうなってるギル。このクソったれな魔人どもお前になんで力が出ねえ。メリオダスの仇はこの俺が。
もうやめようギル。
黙れ、お前はすっこんでろ。
俺の前で憎悪を抱く者は何人をも傷つける術を失う。俺はエスタロッサ、慈愛の海言を与えられし者。
慈愛だ、ふざけんな。団長殺したてめえが何をふざけやがる。俺たちは剣を握ることも拳を握ることも奴に向かって歩くことすらかなわぬというのか。
かわいそうに、その苦しみから救ってやろう。
ทีมผมใช้เป็นทีมป่าเขียวนะ ว่าทีมป่ามันจะ โอ พี หน่อยไหมทุกคน เพราะว่าคนอื่นอาจจะไม่มีนะ เล่นทีมที่คนทั่วไปพอจะมีดีกว่า ผมจะทีมมัน โอ พี แล้วมันผ่านเลยไง มันคงไม่หนุกคงจะทีมมันโหดใช่ปะล่ะ ทุกคนนะมีตัวนี้ที่ผมว่ามันดีมากๆเลยอะ สติเดนนั่นมีทุกคนนะ ใครเปิดตัวซาวมีหมดแหละโนหลุดเลทอยู่แล้ว ต้องปั้นเนี่ย ขายทุกด่านจริงๆ ไหนถ้าเราสร้างทุกด่านผมรอแล้วอาริโอนี่ช่วยคุณได้ทุกคน พี่เกมมันรับตีนได้หมดอะ ใครมีทามิเอลก็ประกาศทามิเอลข้างล่างนะ ดีมากๆผมบอกกัน อาริโอนี่นะ ส่วนเอา บัญญัติสลิปเพื่ออะไรใช่ไหม ไปถอนดีบัฟมัน อืม อีกตัวหนึ่งเอาตัวอะไรดีผมนึกก่อน แล้วผมคอกจังอะแบกดีผมไม่เคยใช้เหมือนกันแต่ลองไหมทุกคนผมไม่เคยลองนะ ลองลองก็ได้นะคนมันมีหมดแหละ ไม่ดีกว่าผมไม่ยังไม่ได้ buff รอฮอกจังได้ buff นะแล้วค่อยใช้ทุกคนผมบอกแล้วก่อนนะ ตัวสีเขียว อืม <laughs> ล็อกซี่ล็อกซี่ไปล็อกซี่ไป ไปใส่เกียร์ดีกว่า มีคนบอกว่าผมเป็น skin ป่าเดวัน เพื่อนผมเป็นรายละส่วนตัวมา ใน skin เก่าผมเคยมีใช่ไหมแต่ไป skin เนี้ย ถึงแน่ดิ มันสวยแหละผมชอบ โอ้โหมันเท่ว่ะเนี่ยชอบมันเท่มากเลย แม่งดูกวนตีนมากเลยอ่ะ อันนี้ประมาณนี้เลย skin เป็นเกียร์ ก็สำหรับฟันบอลที่จะเข้าตัวต่อไปนะผมบอกไว้ก่อนอันนี้ผมย้ำนะผมเดาหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์นะ อ่าจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ก็คือฟันบอลของ กีราเจริโก้นะ ผมตัวผมมองว่ามันโหดสุดๆในการตีอ่ะ คามิล่าครับ โหดจริงๆนะ ผมก็ได้ปั้นนางขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วปั้นเสร็จด้วยแล้วเรียบร้อย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวตีในอนาคตแต่ผมก็ปั้นรอเลยว่าตัวมันโหดเหมือนกันแล้วก็ ยังมีทีที่เล่นมันได้มาถ้ามันมาก็จะโหดเพราะตัวมันโกงแล้ว ผมว่ามองเป็น official ที่มันตัวนี้ผมน่าเกลียดนะ skill มันอะ ยิ่งตีมันมันยิ่งได้เลือดเพิ่มอะไรเงี้ย เฮ้ยสุดท้ายมีตัวหนึ่งแรงกว่าม็อกซี่ เอาเอาโมโนไฟดีกว่า ไว้ดาราซ่ามันดูดเกนติใช่ไหมล่ะ แน่เรียบร้อย แต่ผมคิดดักไปอีกรอบนึง คลิปนี้ขออนุญาตยืดนะ เพราะว่าผมจะเอามันจบใน part นี้เลย ไม่อยากมี part สามต่อแล้ว มันเริ่มยืดแล้ว เพราะผมจะลองเล่นทำคลิป test คิงปีกว่ะ อยากรู้ทีมคิงปีกเนี่ยเล่นได้อยู่ไหมตอนนี้ ไปลุย ชึบ ก็เอาสลิดแดงบนรถเกตนะ แล้วก็ ใช้มาจากมันถอนแบบด้วยส่วน เจ้าอาริโอนี่น่ะ ตั้งทอนไว้เรื่อยๆเลย เพื่อยื้อให้มันตีแต่อาริโอนี่นะ ส่วนข้างนอกเขียวก็แจก damage ไปเรื่อยๆ กับตัวละครจากโมโนฟ้า มาลุย ฮึบฮึบฮึบนี่เปิดก่อน ไอ้ข้างนอกเขียวครับเล่นตู้เดอะวันผมบอกนะ มีทุกคนนะ ตั้งทอนไว้ใบหนึ่ง กระโดดสับแล้วก็สาบอย่างเงี้ย
遠慮せずかかってこい。
หาคัดค่อยๆโค้ไปหกหมื่น โอเค กัดทำที่มือนะ
もっと苦しめ。
<laughs> ตีไม่เข้า อึดมากนะบอล ขโมยเกียรตินะ เกียรติจะเต็มเร็วมาก มิริโอเฮ้ย แล้วก็ ตั้งทอนไว้สักใบหนึ่ง แล้วก็ลดเกียรติไปไง ปึ๊บ
遠慮せずかかってこい。
นี่ไงโคตรแรงโมโนฟ้า แล้วลดเกียร์ตีไปอีก โอ้โห การลดเกียร์ไม่ขึ้นแล้วทุกคนสวยแล้ว
苦しめ。
มัตตครูซิเมเหนียวมากบอกกัน
リベリオン。
มิริโอ การขึ้นมือไม่ดีเลย มัมมี่ไม่โดน damage แล้วเลือดเด้งบอกว่าดูแป๊บนึงนะ ขอเช็คแป๊บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอเคไม่มี แล้วเราก็ โดดสับไปเงี้ย
弱点発見。油断するな。
หมดฮิวเลือดมาแล้วกัน
リベリオン。
โบ๊ะมา ไปทำอะไรมากไม่ได้นะนอกจากรับแรงกระแทก แล้วก็ตั้งทอนเอาไว้ใช่ไหม ให้โมโนหายก่อน แล้วก็ให้สลิดหายด้วย
遠慮せずかかってこい。
ขอรับไปสองตัว ตีมา อาเรียวนี่บอกเลยอึดมากๆวิดีโอมาขโมยเกียร์ไปอีกหนึ่งจุด
リベリオン。
ตีมา โอเค สวยงาม ตั้งถอนอีก โมโนจัดไป แล้วก็สลิดลดเกียร์ต่อ
遠慮せずかかってこい。
殺してやる。
หนึ่งโป๊ะคือหมดหลอดอะโมโนเล่นทีมเป็นแสนนะ
弱点
โมโนฟ้ามองว่าตัวมันแรงมากเลยนะ เหมาะกับด่านที่ศัตรูเพิ่มเกียรเร็วๆอะตัวมันก๊อตมากอะ
もっと苦しめ。
บังคับตีอาเรียวนี่ บังคับตีแต่อาเรียวนี่นะ นี่ดูอาเรียวนี่เหมือนโดนตีกันอย่างงี้ยังไม่ตายนะทุกคน แล้วก็จับโมโนฟ้าไป อย่างนี้ไปห้าแตกผมเชื่อ แตกปะแตกเถอะ
弱点発見。
เชื่อใจในอาเรียวนี่ผม
油断するな。
โอเคเรียบร้อย
その怯えた顔、見ものだな。
อาริโอนี่เป็นตัวระดับ อาร์ นะแต่ผมมองว่าความสามารถมันอะโหดมากๆเลยนะ ในการยั่วยุว่าตัวมันก็ตีบอสเทาไหวนะ ผมลงบอสเทาเหี่ยวมาแล้วอะ ตัวมันดีมาก โอเค ที่เอาเซลลิสแดงไปไม่ใช่นะทำภารกิจให้เราตีตัวท้าเสียเปรียบ แล้วได้เก็บหินนี้ไปเรื่อยด้วยนะ ต่อไปก็ตัวต่อไปก็คือ ไปเจอกับตอนที่เดียเน่โดนวิญญาณร้ายสิงนะ
殺してもいい？
ディアンヌ、やめてくれ。今の君は正常じゃないんだ。
はあ、トロールの舞。
ส่วนตัวที่ต้อง อันนี้จะเป็นดีเอ็นเอสีแดงจำไม่ผิดนะ อ่ะ โมโนฟ้าแน่นอนหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งตัว ฮูเซลน่าจะมีนะ ใครเปิดตู้แล้วหลุดเลทอ่ะ ก็มีสิทธิ์ได้อยู่นะ ใครเปิดเยอะๆนะ ไม่มีก็เอาตัวแบบ damage ฟ้ามาก็ได้คนมีแหละ ผมเชื่อ ขอขอตัวนี้หนึ่งน้องล่า อวยอวยอวย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อย่าหาตัดทำนะ อวยล้วนๆทุกคน อีกหนึ่งตัวขอ damage ฟ้าจ๋าๆนะ ใครมีก็จัดไป มากระบองฟ้าบะหมี่ฟ้าจัดไปเลย ส่วนผมที่นี่ขอจดด้วยความรวดเร็วนะ ขอใช้เป็นคานอเดอะวันนะ ส่วนตัวที่ได้ปิดฉากต้องเป็นน้องล่าอยู่แล้วนะ ตัวอวยผม น้องล่าจะน่ารักทุกคน ใครจะไม่ชอบน้องเนาะ รูเซลผมใช้เกียร์ของเดดี้ เออผิดตัวผิดตัว น้องล่างใส่ น้องล่างผมใส่อะไรดี น้องล่างเอาเกียร์สีแดงมาใส่แล้วกัน เดดี้แดง ไปใส่เกียร์กับ ถ้าใส่เกียร์นนทคซีจะหมดเวลาคลิปแล้วเนี่ยทุกคน แต่มันจบง่ายนะผมมอง ความจริงถ้าใครไม่เน้นภารกิจอยากเก็บแค่เพชรหนึ่งเพชรก็ เชื่อผมนะทอร์ซ่าเขียวครับจบเร็วมาก เคาน์เตอร์บอสตายเร็วมากทุกคนแบบเดียวบอสแตกเลย อันนี้คือจะอวยพิเศษนะน้องล่า แต่ดูภารกิจนะผมลืมแล้วทำให้ทำอะไรบ้าง อ่ะทีมมานี่เลยนะผมดูภารกิจข้างหน้านึงมีบอกอยู่ ถ้าได้เปรียบเจ็ดครั้ง ก็จะเอาน้องล่าไปนะน้องล่ามันไม่ได้ตีแรงขนาดนั้น ทำภารกิจตีถ้าได้เปรียบแล้วก็ทะลุเกียวใช้โคลี่บีมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้องล่าผมก็จิ้มแรงทำเป็นเล่นอะ ตู้อวยเนาะจะจิ้มเบาทั้งไงอะ ปกติก็ตัดไฟให้มันหลายชุดอยู่นะ โอเค เราให้มันตีเรามาสามใบเลย สกิดไปก่อน จึ๊บ เขาได้บีมไป จัดไป ไม่มีผัดไทยผัดไทยมันแรง
ただじゃおかないよ。
คานายโย ผมกลัวผมจะเอาเนี่ย
ライジングメテオ。
ดาวตกผู้พยาน ผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวจะแรงไปไงเดี๋ยวก็เถอะ สอง สามชนะค่อยจบ จึกไปก่อนไม่น่าจบโมโนฟ้าผมน่าจะเวอร์ เดี๋ยวเบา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  เหมือนลอสเวนอ่ะยิ่งโดนตีกันยิ่งเลือนมันรู้สึกตะกี้นะ โอเคตัดมา มาอันติมาเลย หมดกระดาษปะเนี่ยเสียวมากเลย เบียม ไม่มันเหมือนอันติไม่เข้าอ่ะทุกคน
ライジングメテオ。
Rising Meteor แต่มันตีธรรมดาแรงนะ
ただじゃおかないよ。
ทอร์นาโดกันไหนเยอะ ถัดไปคือเราต้อง วาดแล้วว่าผัดไทยด้วย ว่าเลยว่าผัดไทย อ่ะ เดี๋ยวแรงไปบางทีอะ ร่วง ร่วงนะ โอเค ผมได้ภารกิจด้วย ไม่มีปัญหา วันนี้เก็บเหรียญลุงมานั่งอัพคามิล่าอยู่แล้วต้องเก็บให้น้องเรมด้วย ส่วนตู้โรลีเข้าผมข้ามมันทุกคน เราจะมาอังคารหน้ามาหาซื้อไอดีดองมาเปิด แล้วก็ขายเหมือนเดิม ไอดีดองมันจะมีร้านนึงอ่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองเมนไว้เลยกัน โอ้โห อาจจะแปะไว้ใต้คลิปเนี้ย อาจจะแปะไว้ถ้ามีคนสนใจนะ อาจจะตอบกลับเมนไป เอาขายที่ไอดีร้อยแปดสิบนะ ก็ดองเพชรเซิร์ฟเอเชีย เก้าร้อยเพชรได้หนึ่งการันตีนะ โอเค ต่อไปแล้วก็ตีกับน้องล่าใช่ไหม น้องล่าใช้โทรศัพท์ง่ายมากครับ แต่ผมขอไม่ใช้นะ ดูว่ามันต้องทำอะไรบ้าง เผาเทพอสูรแล้วก็ พลังมันก็แสนแปดก็คือต้องเปิดหลังนะ ลองไหมลองลองลองเปิดหลัง มันน่าจะไม่เท่าไหร่แหละผมเชื่อ เพราะอะไรเหรอ แน่เพราะมีเดลี่เอริแดงไงเล่า เดลี่เอริแดง ตัวที่ท็อปที่สุดใน meta แล้ว ไม่เคยตก meta เลยตัวมันโหด พี่โด พี่โดรยังไงล่ะ พี่โด สีฟ้าเริ่มเลยน่ะ ว่าเดี๋ยวนี้มีศพอะเดี๋ยวนี้เป็นมีคนตายแน่นอนช็อตเนี่ย เอาคิงแม่ไปฮิวหน่อย เอาไปล้างก่อนแล้วก็ฮิวหน่อยงั้นแตกอีก แล้วก็แล้วก็มาใส่วิชายูราสมัยแสงอาศิลาไป รุยใส่เกียร์ที่โดร อันนี้โดรฟ้าผมใส่ skin โดรเขียวนะ เพราะ skin โดรฟ้าผมไม่ค่อยถูกโฉลกกับมันอะ เนี่ยผมไม่ค่อยถูกโฉลก skin โดรฟ้าสักเท่าไหร่ มันดูแบบอันนี้อันนี้มันสวยนะผมว่ามันแปลกๆอะมันต่อเยอะหน่อยไหม ยังเก็บเพชรไว้ได้ไงเรายังไม่ได้ซื้ออะไรไปเยอะ เดี๋ยวรอตู้ลิสโลหมดไปก่อนนะอาจจะซื้อ skin โดฟ้าละ โอเคไปใส่เกียร์ให้กับน้องเดลี่เอริกัน อันนี้มันเป็น skin แม่เสือนะ ตอนแรกผมเปลี่ยนเป็น skin อื่นๆเพราะว่าใช้ฟาร์มบอลนะ ฟาร์มเพื่อมาอัพเกียร์ให้มันนั่นแหละ จึ๊บไป ความจริง daily ฟ้าผมเอ้ย daily ผมอะผมรอให้ skin นักเรียนกลับมานะ รอมัน comeback เป็นชาติไม่กลับเลย ส่วนการอัพแฟร์นั่งอัพใช้ skin นั่นเอา skin วาเลนไทน์ฟาร์มของ เจอ พี เอส ส่วนคิงใส่เส้นเลือดไปเลยไม่ต้องสืบ มันเปลี่ยน skin คิงใช่ไหม อยากเปลี่ยนเหมือนกันนะแต่มันจะเปลี่ยนเป็น skin อะไร skin นี้ป่ะล่ะ เออเปลี่ยนหน่อยก็ได้จะนานเริ่มเบื่อ คลิปนี้จะมาทำอะไรกันแน่เนี่ยจะมาเล่นหอยเลยเปลี่ยนกระทุงไม่รู้ โอเคของ ของยังไม่เข้าอ่ะ เอาของแต่งงานก็ได้ <laughs> แล้วค่อยซื้อของนอกรอบ น่าลืมใส่เกียร์ทุกคน คนอะไรงูได้งูดี แต่ค่าเราสี่แสนน้องก็แสนแปดนะ ไม่รู้จะทำได้ไหมนะเพราะว่าผมเอาทีมซะโหดเลย ก็ช่างมันแล้วกันเนาะ เกียรติจริงมาร้อยล้านแล้วน่าเบื่อ เดี๋ยวค่อยทำนอกรอบแล้วกันมันเสียเวลา น้องล่าน่ารักจังเลยอ่ะเป็นงูยังน่ารักเลยทุกคนเลยดิ เป็นพาสซีฟของน้องล่าฟ้านะ แล้วก็มีบัญญัติแจกของไม้ด้วยแล้วก็ตอนไหนตีเผาไม้รุนแรงขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเราต้องเอาคิงมาล้างเนี่ยทุกคน หนึ่ง สองชิเรนุโนมิไป ชิไปหนึ่งดอก คิงหัวร้อนนะท่านี้ ชา เอ เอตโตรีพอยซัน เฮฟวี่เมทัลไป ชก โอ้โหต้องใช้ดีตบไป ลองรับอันติหน่อย ไม่เคยรู้อันติมันแรงขนาดไหน
燃えてきます。
ก็ต้องลองเนาะ แล้วก็ตบไปหนึ่งดอกห้าหมื่นสี่ ชาอันนี้คืออันติเหรอ ชึกมา เราจะใช้การดีๆ เฮ้ยยังไม่ต้องใช้ก็ได้ผมยังไม่น่าเจ็บขนาดนั้น อย่างนี้ไปแล้วกันเหรอเนี่ย
配信者とは死を。
はい、フォシライゼーション。デッドリーポイズン。デッドリーポイズン。
ลาก่อน เอ้ยไม่แตกว่ะ เดตโตรี่นี่แตกนะ คิวกันมา แล้วก็จบไป
霊装シャスティフォル第八形態パレンガーデン。
เรียบร้อย เดี๋ยวนี้ต่อยไป แตก
ケチ辛いってダッセーな。
ไป นี่ไง นี่ไงทีเดียวครบเลยภารกิจ ตัวท้าทายเนี่ยได้เรียบร้อยด้วย อ้าวดินเซลมาหาทักทายหน่อยแล้วกัน ไม่เคยคุยด้วยเลยขอคุยหน่อยแล้วกัน อะไรวะ ก็ต้องพยายามให้มันเป็นแบบนั้น ไม่มีใครทำถูกได้ตลอดเวลาหรอก ผลลัพธ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเท่านั้นหรอกนะ อ่ะ ต่อที่สองไป ฮันแน่ถูกใจด้วย ท่านคนจัดการของรุ่นกันเหรอ อะไรอะ เออเย้เออให้มากัน ฮ่าเดี๋ยวเสียงมาร้านด้วยยังชอบ โอเค คลิปนี้ก็ได้แรงสมควรแล้วนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ